นะคะ วันนี้เราจะมาทำกระเทียมเจียวแบบเร่งด่วนกันนะคะ ภายใน 3 นาที เดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้ว เราปั่นกระเทียมก่อนเนาะ หรือบางคนจะใช้สับก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำมันนะคะ หนิงจะใช้แบบน้ำมันท่วมเนาะนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้ เอาไว้ใส่ข้าวต้มนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรคนที่ขี้เกียจล้างกระทะนะคะ <laughs> หนิงจะเอาใส่ในไมโครเวฟแป๊บเดียวค่ะ 3 นาที เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ 1 นาทีนะคะ อุณหภูมิ 800 องศาค่ะ ครบเวลา 1 นาทีนะคะ เราเอาออกมาคนค่ะ นี่ คนให้ทั่วก่อนนะคะ ข้าวสุกพอดี <laughs> เอากลับเข้าไปค่ะ นาทีที่ 2 นาทีที่ 2 นะคะ คนเหมือนเดิมค่ะ เริ่มกลิ่นเริ่มหอมแบบหอมมากแล้วนะคะ กลับเข้าไปค่ะ นาทีที่ 3 ถ้วยเริ่มร้อนแล้วนะคะ หนิงอาจจะจับไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนให้ทั่วค่ะ นี่ออกมาดูตรงไฟสว่างๆนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว แล้วเราก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าในน้ำมันเนี่ยยังร้อนอยู่นะคะ ก็กระเทียมเราก็จะค่อยๆสุกค่ะ เพิ่มมากขึ้นเหลืองมากขึ้นเรื่อยๆ นี่นะคะ พอเราวางทิ้งไว้จนชามมันเย็นแล้ว เราก็จะได้กระเทียมเจียวที่เหลืองสวยพอดีค่ะ มีความกรอบ แบบนี้เลยค่ะ